สวัสดีครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมแบ่งปันความรู้นะครับว่าจะปลูกโกโก้ต้องเริ่มต้นอย่างไรครับมาถึงคลิปนี้บ้างครับเรามาว่ากันว่าถ้าอยากจะปลูกโกโก้เนี่ยเราจะต้องมีความรู้เรื่องใดบ้างดีกว่านะครับผมเองนะครับได้ จากหลังจากที่ผมได้รู้ตัวเองว่าผมสนใจที่จะปลูกโกโก้นะครับเพื่อจะเป็นรายได้หลักนะครับแล้วก็เพื่อจะทำการแปรรูปแล้วในอนาคตผมเองเนี่ยก็จะสร้างแบรนด์สินค้านะครับที่เป็นโกโก้ที่เป็นสินค้าของแบรนด์ตัวเองนะครับอาจจะทำในรูปแบบของช็อกโกแลตหรือว่าอาจจะเป็นโกโก้ ทรี in วัน เกี่ยวกับทางเทรนสุขภาพนะครับที่มันกำลังจะมาเพราะงั้นเนี่ยเมื่อคลิปที่แล้วผมพูดไปถึงเป้าหมายนะครับคราวนี้เรามาดูถึงวิธีการดีกว่าทีนี้วิธีการเนี่ยมันมีอยู่หลากหลายมากมายเลยครับผมเองเนี่ยก็หลังจากที่ผมสนใจโกโก้เนี่ยผมก็เอาตัวเองครับไปเปิดรับประสบการณ์ครับไม่ว่าจะไปเป็นไปหากูรูนะครับไปหาคนที่รู้นะครับคนที่มีผลลัพธ์จากการปลูกแล้วนะครับก็ไปหาเทคนิคต่างๆในการปลูกนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่ได้ทำเป็นเกษตรกรมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็เพิ่งมาสนใจงานเกษตรกรในปีที่ผ่านมานี่เองนะครับคราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะแบ่งปันนะครับก็คือว่าเมื่อเรารู้เป้าหมายในการปลูกแล้วคราวนี้เราต้องรู้วิธีการละวิธีการมีอะไรบ้างครับมีวิธีการปลูกถูกไหมครับแล้วก็วิธีการดูแลรักษาครับแล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะปลูกเชิงเดี่ยวก็ต้องหาวิธีว่าเอ๊ะจะทำยังไงครับที่เราจะมีรายได้เสริมเข้าไปด้วยในระหว่างการปลูกโกโก้ของเราถูกไหมครับผมเองเดินทางไปนะครับไปหาไม่ว่าจะเป็นกัวเหนียวที่บางสะพานนะครับแล้วก็ไปเข้าสู่วงการการทำช็อกโกแลตนะครับไปรู้จักกับพี่ๆที่เป็น chocolate maker ครับแล้วก็ไปรู้จักนักธุรกิจที่ ทำการซื้อขายแปรรูปแล้วก็ส่งออกช็อกโกแลตนะครับซึ่งก็ไปเดินทางไปศึกษานะครับใช้เวลาศึกษาเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าหมื่นกว่าไมล์นะครับหมายถึงว่าไมล์ไมล์ของรถของผมนะครับว่าศึกษาไปหาต้นพันธุ์นะครับหลังจากที่เราได้ต้นพันธุ์ที่ดีแล้วนะครับได้กล้าพันธุ์ มาจากแปลงที่เราไว้วางใจได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็เอามาทำการปลูกนะครับอย่างต้นนี้เนี่ยผมปลูกไว้นี่นี่ก็คือสองเดือนแล้วตอนแรกเนี่ยได้มาเนี่ยในโคนต้นนี้ก็ประมาณปลายปากกานะครับโคนต้นเท่าปากกาเองปลูกไว้เมื่อตอนประมาณวันที่หนึ่งกุมภานะครับเนี่ยก็ตอนนี้ก็ต้นก็ประมาณเกือบจะนิ้วโป้งแล้วตอนนี้นะครับก็ได้อะไรครับแล้วก็ถัดจากตรงนู้นไปเนี่ยก็จะมีการคลุมเพราะว่ามันโดนแดดจัดนะครับตอนแรกผมก็ปลูกแบบเพียวๆไปเลยนะครับไม่มีการคลุมดินไม่มีการห่มดินอะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ไม่มีการแบบ คลุมสแลนให้กับเขานะครับทีนี้เนี่ยก็ความรู้ตรงนี้เนี่ยผมก็หามาจากในอินเทอร์เน็ตครับใน YouTube นะครับช่องต่างๆก็จะมี เหล่ากูรูนะครับคือผู้รู้นะครับบางคนก็เป็นผู้ผู้มีประสบการณ์นะครับก็ได้แบ่งปันไว้ใน YouTube แล้วซึ่ง ตรรกะความรู้เหล่านี้ครับมีเยอะแยะมากมายเลยครับลองไปลองไปหยิบมาใช้นะครับให้มันเหมาะกับเราครับเพราะว่า ผมเชื่อมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าดินแต่ละที่ครับไม่เหมือนกันครับสภาพภูมิภูมิคือแผ่นดินเนี่ยนะครับภูมิอากาศนะครับภูมิประเทศนะครับก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับนอกจากที่เราดูในสื่อความรู้นะครับใน YouTube อะไรต่างๆแล้วเนี่ย เราก็ต้องอามาพินิจพิเคราะห์ในพื้นที่ดินของเรา ผมเนี่ยมีทางลัดครับ ผมใช้หลักสูตรง่ายๆเลย ผมถามเกษตรกรเพื่อนแปลงข้างเคียงว่าดินเราเป็นยังไง สภาพเป็นยังไง แล้วผมก็รู้จักสังเกตนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยที่ผมใช้เป็นศูนย์เรียนรู้เนี่ยจริงๆเนี่ย ผมเองก็ยังไม่ได้รู้อะไรมากมาย แต่ก็ใช้ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับตัวเอง เมื่อตัวเองเรียนรู้เสร็จแล้วครับ ก็จะนำความรู้เนี่ยออกมาแบ่งปันแบบนี้แหละครับ เพื่ออะไรฮะ เพื่อจะได้ให้ทุกคนเนี่ยได้มีทางลัดนะครับ ในการที่จะไม่ต้องมานั่งวิตกกังวลว่าเอ๊ะเราปลูกไปแล้วเนี่ยเราจะ ทำยังไงนะครับ วันนี้เรามารู้เรื่องวิธีการปลูกก่อนนะครับ เมื่อได้ต้นพันธุ์มาเสร็จแล้วเนี่ยเราควรจะดูตัดต้นพันธุ์นะครับ ที่มันอายุกล้าสักประมาณสามเดือนขึ้นไป หรือว่า สี่สิบ สี่สิบห้า เซนขึ้นไปนะครับ นี่ก็ฤดูฝนละ ซึ่งสามารถนำมาปลูกได้เลย เพราะว่ารากแก้วก็ยังไม่งอนะครับ ถ้ารากแก้วงอเราต้องมาตัดก็ต้องให้เวลาเขาซ่อมแซมตัวเองอีกนะครับอ่านะจากประเด็นแรกก็คือหนึ่งเราต้องเรียนรู้วิธีการปลูกครับ ซึ่งไม่ยากเลยนะครับ ใน YouTube มีเยอะเลย หรือถ้าใครสนใจอยากให้ผมทำคลิปนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะเอาวิธีการปลูกให้ดู เพราะผมเนี่ยยังมีเป้าหมายการปลูกเพิ่มในสวนของผมอีกเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้ทำเป็นคลิปมาให้กัน เพราะผมเชื่อว่ามันมีหลายคลิปอยู่แล้ว แต่ว่านั่นแหละครับ ก็ไม่ต้องไปกังวล ผมเองเนี่ยปลูกแบบทั้งทดลองใส่ปุ๋ยคอกนะครับ ทดลองใส่ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็ทดลองไม่ใส่หลุม ทดลองแบบพักหลุม ทดลองแบบไม่พักหลุมครับ ได้แล้วก็ปลูกเลยนะครับ แบบฉีกถุงนะครับ ผมลองทำทุกอย่างเพื่ออะไรครับ เพื่อจะอยากจะได้ประสบการณ์เชิงประจักษ์ครับ เพื่อจะเอาไว้แบ่งปัน เพราะผมเชื่อว่าการออกมาแบ่งปันให้ความรู้ของผมเนี่ยเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคน เช่นเดียวกันนะครับ ใครที่ดูคลิปผมอยู่นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ เพื่อนเรากำลังสนใจเรื่องการปลูกโกโก้อยู่ ฝากรบกวนช่วยแชร์นะครับ ไปทาง ไลน์ ทาง Facebook ครับ ให้เขาได้ดูเขาได้รู้ครับ อย่างน้อยได้มีแรงบันดาลใจอย่างที่ผมบอกครับ ได้มีแรงบันดาลใจ ได้มีกำลังใจ เพราะว่ามีเพื่อนนะครับ ที่เป็นเกษตรกรเหมือนกัน ชอบเหมือนกัน คิดเหมือนกันที่จะปลูกโกโก้นะครับ นะ วิธีการตรงนี้ผมฝากไว้ แล้วก็ไม่ต้องไปเชื่ออะไรทั้งหมดครับ แล้วก็ไม่ต้องไปทำให้มันยากเย็นครับ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย ผมเห็นบางคลิปนะครับ ก็มีการใส่นู่นนี่นั่นใส่นู่นนั่น ซึ่งผมลองคำนวณแล้วเนี่ย จากการทำเนี่ยแน่นอนฮะ ทำคนเดียวไม่ได้ จะต้องมีค่าใช้จ่าย ต้องไปจ้างนะครับ บางที่เนี่ยก็ต้องใส่ โอ้โห สูตรที่ดีเหล่านี้นะครับ เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งระหว่างที่เรานั่งดูเนี่ยเราก็นั่งกังวลใจ อ้าว แล้วถ้าคนที่เขายังไม่มีรายได้ล่ะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยการทำเกษตรเนี่ย เมื่อเราทำให้มันต้นทุนต่ำเนี่ย มันก็กำไรแล้ว ถูกไหมฮะ ทำให้ต้นทุนต่ำ มันก็คือกำไรแล้ว เพราะฉะนั้น ผมก็เลยทดลองฮะ ผมจะมีคติประจำใจอยู่อย่างหนึ่งว่าทำอะไรก็แล้วแต่ครับ ผมจะไม่ต้องการเงินทุนนะครับ ผมต้องการวิธีการที่มันดีกว่า ผมไม่ต้องการใช้เงิน แต่ผมต้องการใช้วิธีการให้มันดีกว่า ถ้าผมใช้เงินเป็นเรื่องง่ายครับ สั่งจ่าย แจกจ้างนะครับ ก็ บันดาลให้ได้แล้วหรือไม่ก็ไปซื้อที่ที่เขาเป็นสวนโกโก้อยู่แล้วถูกไหมครับแต่เราไม่ทำอย่างนั้นเพราะเราต้องการให้การกระทำของเราวันนี้ครับมันส่งผลให้เกิดเป็นสติปัญญาให้กับเรานะครับแล้วเราก็สามารถส่งต่อสติปัญญาความรู้เหล่านี้ไปยันลูกหลานหรือเพื่อนบ้านข้างเคียงของเราได้นั่นเองนะครับเนี่ยก็ฝากไว้นะครับก็คือเป้าหมายการปลูกการดูแลรักษานะครับแล้วก็ผมก็ไปลงไปเรียนรู้จากกูรูไปตามหาสวนเก่าๆก็ได้ประสบการณ์เชิงประจักษ์เหมือนกันครับไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัดติงตัดแต่งขออภัยตัดแต่งนะครับการทำให้โคลนมันสะอาดการทำพืชห่มโคลนดินอย่างนี้นะครับเนี่ยตั้งแต่กุมภามีนาเมษาวันนี้ก็ประมาณ เกือบยี่สิบเมษาละนะครับก็ประมาณสองเดือนนะครับมีนา มีนาเมษาก็สองเดือนสองเดือนกับกับเมษาแล้ววันที่หนึ่งอ่ะสองเดือนกว่านะครับก็ทำให้เติบโตซึ่ง ภูมิใจมากเลยครับที่ได้ขนาดนี้แล้วก็อุ่นใจอย่างนั้นคือต้นพันธุ์ที่ผมไปดูมานะครับที่จะเอามาเพาะพันธุ์เนี่ยเป็นต้นพันธุ์ที่มันเกิดช่วงพายุเกนะครับแล้วก็มันหลงเหลืออยู่แล้วก็สภาพเขาสวยอุดมสมบูรณ์ถ้าใครเห็นตามคลิปนี้นะที่ผมไปยืนกอดอย่างนั้นโอ้โหมีความสุขมากเลยครับได้ไปเจอคุณปู่ในสายโกโก้ที่เขายืนอยู่ในอของเราแล้วนะครับรู้เรื่องอะไรคราวนี้ก็ต้องรู้เรื่องสายพันธุ์ครับเพราะว่าวันนี้เราเองเนี่ย <coughs> ข้อที่สองนะ เราจะมันจะรู้ต้องรู้เรื่องสายพันธุ์ที่เราอยากจะปลูกครับว่าสายพันธุ์ตรงนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงข้อเด่นข้อด้อยยังไงนะครับเราจำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้เพราะว่าเราจะเอาสายพันธุ์จากไหนมาก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเราเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับวันนี้เนี่ยถ้าเราเป็นแค่ผู้บริโภคนะครับหมายถึงว่าผู้บริโภคเป็นเพียงแค่คนทานช็อกโกแลตเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปรู้เรื่องนั้นถูกไหมครับแต่วันนี้เราเป็นผู้ปลูกนะแล้วสวนของเราเนี่ยเราอยากให้มันยั่งยืนนะครับวันนี้เราหาข้อมูลการปลูกการดูแลรักษาในทางโซเชียลได้วันนี้โซเชียลก็พูดครับว่าโกโก้ระยะยาวยั่งยืนอายุยืนห้าสิบปีหกสิบปีนะครับแต่จริงๆแล้วโกโก้ครับปัจจุบันต้นอายุสองร้อยปีนะครับที่ประเทศเปรูยังออกลูกอยู่เลยครับเพราะฉะนั้นหลักการตรงนี้นะครับมันเป็นการที่เรียกว่า long term นะคือระยะยาวนะครับเป็นการลงทุนสร้างมูลค่าในที่ดินของเรานะครับแล้วทั้งยังส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันเป็นเรื่องยาวที่เราต้องคิดครับว่า ในสายพันธุ์ของเรานั้นเป็นยังไงอย่างผมนี่ผมเลือกชุมพรหนึ่งเพราะว่าผมอยู่ภาคใต้นะครับแล้วก็ชุมพรหนึ่งเนี่ยเขาอยู่คู่ภาคใต้มามาประมาณสี่สิบกว่าปีละแล้วผมก็เชื่อว่า มันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ผมก็เลยต้องใส่ใจตั้งแต่การไปเลือกเมล็ดพันธุ์ถ้าใครยังไม่อาจจะเลือกเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ก็ลองหาแปลงที่เรามั่นใจนะครับที่เขาเอาเพาะพันธุ์ดีๆมาให้เรานะครับเพราะว่า เรื่องนี้ต้องรู้ก่อนเลยหลายคนผมเห็นชุดความรู้นะผมเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับเขาบอกว่าต้นอะไรก็ได้ฮะไปเอามาเม็ดมาเพาะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมันก็ออกลูกเป็นโกโก้เหมือนกัน ความคิดนี้ผมไม่แน่ผมไม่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 สามารถการันตีหรือยืนยันได้ว่ามันถูกหรือมันผิดนะครับแต่ผมคิดด้วย common sense ของผมเองนะคือก็คือด้วยความคิดด้วยตรรกะของผมเองเนี่ยนะครับว่า เอ่อ เหมือนกับผู้หญิงใช่ไหมฮะผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยแน่นอนครับทุกคนสามารถที่จะมี เพศสัมพันธ์แล้วก็เกิดลูกได้ถูกไหมครับผู้หญิงมีประจำเดือนสามารถมีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีลูกได้แต่ว่านั่นแหละครับเราลองนึกดูว่าถ้าเกิดว่า เด็กผู้หญิงอายุสิบเอ็ดขวบนะครับมีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีลูกขึ้นมานะครับลูกเขาผลผลิตของเขาจะ เลี้ยงดูยังไงนะครับจะเติบโตมาด้วยความสมบูรณ์แค่ไหนในทางกลับกันครับถ้าหญิงที่ตั้งครรภ์นะครับอายุสามสิบห้าปีสามสิบปีผมเชื่อว่าคุณภาพของ ดี เอ็น เอ นะครับแล้วก็ ที่ถ่ายทอดไปสู่พันธุกรรมลูกเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์แบบนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ดกลูกสวยนะครับแล้วก็เก็บลูกมาทำพันธุ์เลยซึ่งอันนี้ผมก็ไม่กล้าการันตีครับแต่สำหรับตัวสวนเราเราต้องเลือกนะครับเพราะวันนี้เราไม่ได้เป็นแค่คนบริโภคช็อกโกแลตเฉยๆอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเกิดเป็นคนแค่บริโภคก็ไม่ต้องสนใจประเด็นเรื่องนี้แต่วันนี้มันสวนของเรามันที่ของเราครับเรากำลังลงทุนกับมันเพิ่มมูลค่าเพราะว่าโกโก้คุณอย่าลืมนะว่าวันนี้คุณที่ผมพูดไปถึงเป้าหมายใช่ไหมครับว่าเราจะปลูกเพื่ออะไรถ้าปลูกเพื่อรายได้นะครับโกโก้ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราทุกสิบห้าวันนะครับทุกสิบห้าวันนะครับก็เราก็สามารถเก็บเกี่ยวเขาได้นะครับในรอบสี่สิบวันเนี่ยเราสามารถเดินเก็บในสิบห้าวันได้ที่โกโก้จะสุกขึ้นมานะครับแล้วก็เรียนรู้เรื่องอะไรครับเรื่องของกระบวนการแปรรูประหว่างที่เราปลูกไปเสร็จแล้วนะข้อที่สามผมก็อยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ว่าเอ๊ะกระบวนการแปรรูปมันทำยังไงผมหาข้อมูลจากเมืองนอกมาไม่ว่าจะทำช็อกโกแลตเองนะครับแปรรูปเป็น white chocolate หรือจะเป็นโกโก้ nib นะครับหรือว่าจะทำเป็นผงโกโก้เขาเรียกว่าโกโก้ powder ก็คือผงโกโก้นั่นเองหรือว่าจะสกัดเป็นน้ำมันโกโก้นะครับที่ไปใช้ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางอย่างเงี้ยผมก็ไปเรียนรู้มานะครับนี่คือข้อที่สามแล้วก็คือกระบวนการของการแปรรูปนั่นเองนะครับเรียนรู้ไว้ก่อนครับเรียนรู้ไว้ก่อนหลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะระหว่างรอเขาเติบโตก็เรียนรู้ในการดูในการตกแต่งอย่างผมเนี่ยก็เก็บรายละเอียดทุกต้นครับแล้วก็ค่อนข้างโชคดีที่ยังไม่เจอศัตรูพืชของเขานะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ได้อะไรเลยครับมีการห่มดินให้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ใช้ระบบน้ำหยดนะครับแล้วก็บางต้นก็ลองไม่เป็นระบบน้ำหยดอยู่ บ้างเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกแล้วว่าต้องการเอาประสบการณ์เชิงประจักษ์ครับมาแบ่งปันนะ พอเราเรียนรู้เรื่องการแปรรูปแล้วอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นฝันให้กับเราฮะว่าเอ๊ะเราสามารถทำได้ไหมนะครับในอนาคตเราสามารถทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผมเองก็เอาตัวเข้าไปศึกษาอย่างที่บอกแล้วว่ากับทั้งทาง chocolate maker นะครับผู้ผลิตช็อกโกแลตนะครับที่ทำเป็น craft ที่ทำเป็นอุตสาหกรรมขนาดเล็กแล้วก็อยู่ในผมไปคุยกับเพื่อนๆนะครับที่อยู่ในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางครับที่ ทำผลิต โอ อี เอ็ม เครื่องสำอางที่ใช้น้ำมันของโกโก้นะครับที่มันอยู่ในลิปสติกของคุณผู้หญิงทุกคนเนี่ยนะครับก็สามารถไปทำได้ซึ่งราคากิโลละค่อนข้างสูงครับหลังจากที่ผมประเมิน <coughs> ด้วยตัวผมเองแล้วนะผมรู้สึกว่าเฮ้ยโกโก้เนี่ยสามารถ หนึ่งกิโลเม็ดแห้งเนี่ยสามารถต่อยอดไปทำเงินถึง สี่พัน บาทได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเรานะครับแน่นอนถ้าคุณขายผลสุก หนึ่งกิโลของคุณไม่สามารถทำได้ สี่พัน บาทแน่นอนแน่นอนครับถ้าคุณทำเป็นเมล็ดแห้งหนึ่งกิโลของคุณก็ทำได้ราคาหลักร้อยแต่ถ้าคุณไปทำเป็นโกโก้นิฟนะครับคุณก็สามารถทำราคาได้หลักหลายร้อยถ้าคุณสามารถสร้างแบรนด์นะครับเอา branding marketing selling นะครับเข้าไปอยู่ในกระบวนการของโกโก้ของคุณ ผมเชื่อครับว่าคุณสามารถทำหลักพันได้แน่นอนครับแค่โกโก้นิฟเนี่ยตอนนี้ที่ผมซื้อมาลองทานนะครับในตลาดเนี่ยช่วยเรื่องทั้งไมเกรนครับช่วยเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับช่วยเรื่องของการไขมันพอกตับซึ่งเร็วๆนี้ก็จะมีงานวิจัยออกมาเป็นหนังสือนะครับทางวงการแพทย์ออกมาแล้วนะครับเพราะว่าสรรพคุณเขามากมายครับและอย่างที่ผมบอกว่ามันตรงเทรนกับสุขภาพนะครับแล้วโกโก้เนี่ยมันช่วยสุขภาพแล้วโกโก้เนี่ยมันสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับและนี่แหละครับก็คือเป้าหมายนะครับส่วน เดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะผมคิดออกแล้วผมก็จะมาแบ่งปันหรือใครนะครับอยากให้ผมแบ่งปันเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเข้าใจดีนะว่าเวลาที่จะเริ่มต้นปลูกเนี่ยผมเห็นตอนนี้ผมพยายามเก็บรายละเอียดครับว่า ใครมีปัญหาเรื่องอะไรใครกังวลใจเรื่องอะไรผมก็เป็นเหมือนกับทุกคนนะครับตอนแรกที่ทางบ้านไม่เข้าใจมาถามคำแนะนำทุกคนก็ไม่ให้การสนับสนุนเป็นเรื่องกังวลใจกังห่วงว่าเสียเวลาไหมกลัวหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเขียนสิ่งที่คุณกลัวสิ่งที่คุณกังวลมารวบรวมไว้ครับแล้วผมจะทำเป็นคลิปอย่างยกตัวอย่างเช่นปลูกแล้วขายใครนะครับอย่างเงี้ยผมได้เจอคำถามมาเยอะมากเยอะมากเยอะเยอะมากนะฮะผมเองเนี่ยเป็นนักการตลาดและผมก็มั่นใจว่าผมทำการตลาดได้ได้ดีกว่าการเป็นเกษตรกรด้วยซ้ำนะครับนั่นคืออาชีพที่ถนัดเลยผมก็มานั่งผมก็ตอบคำถามไปมันดูอาจจะดูเหมือนกวนนะ ผมบอกว่า คุณถามผมว่าปลูกแล้วจะขายใครผมเองเหมือนกันครับผมก็มีคำถามกลับไปว่า ถ้าเกษตรกรไม่ปลูกแล้วผมจะเอาโกโก้จากที่ไหนมาขายถ้ามันเพิ่มขึ้นโอเคละในสวนผมสี่ร้อยกว่าต้นมันอาจจะขายสร้างผลกำไรให้ผมรายได้เท่านี้หมื่นต่อเดือนถ้าผมอยากจะขยายมากกว่านี้ล่ะผมก็จะหาที่ไหนมาซื้อนะครับแล้วก็ถ้าไปซื้อก็ไปขอซื้อกับเกษตรพันธสัญญาซึ่งเขาติดสัญญาอยู่เขาอาจจะไม่ขายให้ผมก็ได้ถูกไหมครับเพราะก็ติดสัญญากันอยู่แล้วผมจะหาที่ไหนมาขายมาเพิ่มเติมธุรกิจในการเป้าหมายที่การปลูกโกโก้ผมต่อไปยังไงอันนี้ผมก็ต้องคิดต่อถูกไหมครับนี่แหละครับก็ สรุปมาเป็นประเด็น คลิปนี้ก่อนว่าปลูกโกโก้ต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับซึ่งชุดความรู้ถ้าคุณเรียนหมดใน YouTube นี่นะผมคิดว่าคุณก็เป็น expert คุณก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องโกโก้ได้แน่นอนเหมือนกันครับผมเองก็ค่อย learning by doing นะครับภาษาอังกฤษสักหน่อยนึงนะครับนะเพราะว่าจริงๆอยากจะให้ความรู้เรื่องการตลาดด้วยนะครับ learning by doing learning ก็คือการเรียนรู้ครับ by doing ก็คือเรียนรู้ไปลงมือทำเรียนรู้ลงมือทำเรียนรู้นะครับทำซ้ำไปเดี๋ยวปัญญามันก็เกิดมาเองฮะนี่คือครูที่ดีที่สุดของเราครับเป็นครูที่ให้ประสบการณ์เชิงประจักษ์นะครับครูต้นนี้สวยงามนะผมก็เลือกนั่งที่ต้นมันสวยถูกไหมครับแต่ก็ยังมีอีกครูหลายๆคนนะครับที่เหี่ยวอยู่ตรงโน้นก็มีนะครับก็พยายามดูเขาอยู่พยายามที่จะเก็บ ทำความเข้าใจเขาอยู่และจะได้มาแบ่งปันครับว่าอ๋อปัญหาสิ่งนี้มันเกิดจากอะไรแล้วต่อไปก็จะได้รู้ว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงนะครับก็ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะได้อย่าลืมนะครับ มีคำถามใดๆฝากรบกวนคอมเมนต์มานะครับ อย่างที่บอกแล้วบางคนก็มีคำถามนะ เอ๊ะ คุณหนุ่ย แล้วเราจะปลูกกับบริษัทดีไหมนะครับ เพราะว่ามีสัญญารับซื้อที่แน่นอน เราสบายใจหรือว่า เอ๊ะ แต่เราเจอปัญหานะ ปลูกกับบริษัทแล้ว ต้องนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวจะมาแบ่งปันกันนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มานะครับ inbox มาทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ชื่อคุณหนุ่ยทันประวัตินะครับ ก็เจอกันใน Facebook ผมก็จะเล่าเรื่องราวโกโก้ แล้วก็ชีวิตการทำงานแต่ละวันนะครับ เพื่ออย่างน้อยๆ เป็นเพื่อนไปด้วยกัน และนี่ก็คือที่มาของ อี พี นี้ครับ ที่เรียกว่าปลูกโกโก้ไปด้วยกันครับ กับหนุ่ย ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ จะได้มีความรู้อะไรใหม่ๆ ก็ทั้งใหม่ของผมด้วย แล้วก็อยากจะมาทำคลิปที่จะช่วยแก้ข้อกังวลของเพื่อนๆนะครับ เกษตรกรแบบผมเนี่ยที่ตั้งใจจะปลูกโกโก้เนี่ยให้ได้มีความรู้ให้ได้สบายใจนะครับ อย่างที่บอกครับทั้งการ ไปถึงเป้าหมายของการเนี่ยเดี๋ยวเราไปด้วยกัน เราจับมือครับแล้วก็ก้าวไปด้วยกันครับในโครงการโกโก้ทำโกโก้ให้เป็นพืชเศรษฐกิจครับ เพราะว่าวันนี้ฝรั่งงงมากฮะในเอเชียประเทศไทยอุดมสมบูรณ์มากเรื่องการเพาะปลูกเขามีโกโก้จากอินโดนีเซียเขามีโกโก้จากฟิลิปปินส์เขามีโกโก้จาก เวียดนามเขามีโกโก้จากมาเลเซียครับและประเทศไทยทำไมไม่มีต้นโกโก้มีผลผลิตก็น้อยมากนะครับมาปลูกไปด้วยกันครับผมเชื่อว่าพืชเศรษฐกิจนี้จะมาเป็นกำลังหลักให้กับเศรษฐกิจของประเทศไทยและก็เป็นเศรษฐกิจในครัวเรือนให้ทุกๆครอบครัวมีรายได้ทุกๆสิบห้าวันนะครับอุ่นใจมีรายได้ประจำเดือนกลับไปทุกคนครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าผมมีอะไรมาแบ่งปันอีกเยอะเลยครับสวัสดีครับ